ลูกสุกๆเขาเนาะ เอาลูกสุกๆเขามา ปั่นเอาน้ำ ปั่นเอาน้ำไปทานตอนเช้าๆต้มได้หลายขวด แบ่งๆต้มเสร็จแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านด้วย เอาไหม อร่อยนะคะลองดูด้วยค่ะเด้อ สวยมีแต่สวยๆพี่น้อง มีแต่สวยๆร้อนๆพอรสชาติเขาบอกว่ามันเปรี้ยวเราก็ค่อยเอาน้ำตาลใส่นะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบหวานชอบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแหละแช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ แช่ ยางเขาเยอะมากเลย เหนียวติดมือเลย ยางเขา แต่แช่เขาบอกว่าแช่ไว้เป็นคืนดื่มอร่อย มีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะ มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยอุ๊ พี่น้อง เก็บเอาแต่เพราะว่าเขาเป็นยางเนาะ เป็นยาง ดูนะ ต้ม แล้วลูกดิบๆยายก็ แช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ แช่ ยางเขาเยอะมากเลย เหนียวติดมือเลย ยางเขา แต่แช่เขาบอกว่าแช่ไว้เป็นคืนน่ะ เวลาต้มมันจะไม่มีรสชาติที่เป็นยางเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่แช่พอไปต้มแล้วจะมี พวงลูกสุกก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เพื่อนๆทุก แช่ไว้ก่อน แต่เวลาสุกแล้วจะว่าเขาจะหวานก็ไม่หวานนะคะ สวยมีแต่สวยๆพี่น้อง มีแต่สวยๆ แช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ แช่ ยางเขาเยอะมากเลย เหนียวติดมือเลย ยางเขา แต่แช่เขาบอกว่าแช่ไว้เป็นคืน สวยๆแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่มารับชมเนี่ยดู สวยๆเลยค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยมีแต่สวยๆพี่น้อง มีแต่สวยๆดื่มอร่อย มีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะ จะมาต้ม เก็บมาแล้วก็สิมาแช่น้ำก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นยางเพิ่นเป็นยาง บ้านไหนมีลูกสุกๆเอาไป ปั่นเอาน้ำ แล้วก็กรองแล้วก็เอาไป ต้มให้ แช่น้ำไว้สักคืนเนาะพี่น้องเนาะ แช่น้ำไว้ประมาณสักคืนยางเพราะว่ายางเขาเยอะมากเลยมาแช่น้ำ พี่น้อง เป็นพ่วง เดี๋ยวมาแช่น้ำก่อนนะคะ เก็บมาแช่น้ำ รสชาติจะออก กลิ่นเขากลิ่นยาง ออก ดำๆหน่อย ดกมากปีนี้ดกมากเลย ร้อนๆพอรสชาติเขาบอกว่ามันเปรี้ยวเราก็ค่อยเอาน้ำตาลใส่นะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบหวานชอบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแหละ เอาไปเชื่อมก็ได้ไปแช่อิ่มก็ได้นะคะเนาะลูกดิบๆร้อนๆพอรสชาติเขาบอกว่ามันเปรี้ยวเราก็ค่อยเอาน้ำตาลใส่นะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบหวานชอบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแหละมาแช่น้ำ เป็นพ่วง เดี๋ยวมาแช่น้ำก่อนนะคะ เก็บมาแช่น้ำ มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยอุ๊ พี่น้อง เก็บเอาแต่มาแช่น้ำ เป็นพ่วง เดี๋ยวมาแช่น้ำก่อนนะคะ เก็บมาแช่น้ำรสชาติจะออก กลิ่นเขากลิ่นยาง แช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ แช่ ยางเขาเยอะมากเลย เหนียวติดมือเลย ยางเขา แต่แช่เขาบอกว่าแช่ไว้เป็นคืน มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยอุ๊ พี่น้อง เก็บเอาแต่ลูกสุกๆเขาเนาะเอาลูกสุกๆเข้ามา ปั่นเอาน้ำ ปั่นเอาน้ำไปทานตอนเช้าๆเพราะว่าเขาเป็นยางเนาะ เป็นยาง ดูนะ ไปต้ม แล้วลูกดิบๆยายก็ แต่เวลาสุกแล้วจะว่าเขาจะหวานก็ไม่หวานนะคะ ก็ มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยอุ๊ย พี่น้อง เก็บเอาแต่รสชาติจะออก กลิ่นเขากลิ่นยาง แช่ไว้ก่อน ทุกคน ที่มารับชมยายก็บายบายขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวยๆแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่มารับชมเนี่ยดูสวยๆเลยค่ะ สวยไหมเอ่ยแล้วถ้าพอเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำตาลนิดนึง พอทานง่ายๆนะคะเนาะ จะหวานเปรี้ยวนิด เยอะเลยพี่น้อง แช่ไว้ก่อน พวงลูกสุกก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เพื่อนๆทุกมาแช่น้ำ พี่น้อง เป็นพวง เดี๋ยวมาแช่น้ำก่อนนะคะ เก็บมาแช่น้ำ แต่เวลาสุกแล้วจะว่าเขาจะหวานก็ไม่หวานนะคะ แล้วก็เอามาต้ม ต้มปั่นเอาน้ำพี่น้อง แล้วก็เอามาต้ม ต้มปั่นเอาน้ำพี่น้อง สวัสดีค่ะวันนี้ยายสิมา ดู ยายเก็บอันนี้มา สวัสดีค่ะวันนี้ยายสิมา ดู ยายเก็บอันนี้มา แล้วก็เอามาต้ม ต้มปั่นเอาน้ำพี่น้อง แช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ แช่ ยางเขาเยอะมากเลย เหนียวติดมือเลย ยางเขา แต่แช่เขาบอกว่าแช่ไว้เป็นคืนดื่มอร่อย มีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะ ออก ดำๆหน่อย ดกมากปีนี้ดกมากเลย เปรี้ยวเปรี้ยวพอสุกก็เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกันกับลูกดิบสีชมพู เปรี้ยวรสชาติแบบเดียวกัน แต่เขาจะสุก จะออก จะต้มโอ้ได้หลายขวด แบ่งต้มเสร็จแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านด้วย เอาไหม อร่อยนะคะ ลองดูด้วยค่ะเด้อถ้าพอเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำตาลนิดนึง พอทานง่ายๆนะคะเนาะ จะหวานเปรี้ยวนิด เยอะเลยพี่น้อง เปรี้ยวเปรี้ยวพอสุกก็เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกันกับลูกดิบสีชมพู เปรี้ยวรสชาติแบบเดียวกัน แต่เขาจะสุก จะออก หนอน มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยโอ้ พี่น้อง เก็บเอาแต่ จะมาต้มน้ำปั่นเอาน้ำพี่น้องค่ะจะมาต้ม เก็บมาแล้วก็สิมาแช่น้ำก่อนเนาะค่ะนะเพิ่นเป็นยางเพิ่นเป็นยาง ทุกคน ที่มารับชมยายก็บายบายขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ แช่ไว้ก่อน น่ะ เวลาต้มมันจะไม่มีรสชาติ